สวัสดีครับวันนี้ เรามาดูคลิปการแกะสลักหางนกยูงด้วยสบู่กันนะครับ อันนี้พอดีครูได้สบู่แท่งมา มันจะนิ่มหน่อย สบู่แท่งนี้ครูสั่งมาเพื่อจะ ไว้สำหรับแกะดอกกุหลาบนะครับ แกะดอกไม้ แต่ว่าสบู่ก้อน ที่สั่งมารอบเดียวกันเนี่ยมันแข็งแล้ว แกะสลักหางนกแล้วมันดัดไม่ได้นะครับ ก็เลยสั่งอย่างนี้มาร่วมด้วย ก็มาใช้ก่อนนะครับ เราตัดเป็นท่อนนะความยาวพอประมาณนะ อันนี้ครูแบ่งมาแล้วนะครับ แบ่งมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้แต่เราต้องหุ้มพลาสติกเก็บเอาไว้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็งเร็วขึ้น นะครับ เมื่อได้แล้วเราก็มาตัดเป็นแผ่นแบบนี้ลูก แผ่นแบบนี้นะค่อนข้างบาง ค่อนข้างบางแต่ไม่บางมากนะครับ ไม่ต้องบางมากแบบนี้ นะครับเป็นแบบนี้ แล้วก็ส่วนเราเก็บส่วนที่เหลือเนี่ยเก็บเข้ากล่องก่อนนะครับ ระหว่างรอการใช้งานเก็บเข้ากล่องไปก่อนไม่งั้นโดนลม แล้วมันจะแข็งนะครับ อันนี้หางค่อนข้างจะใหญ่หน่อยครูว่านะ เอาละ เราก็มาตัดลูก มาตัดเป็นชิ้นเป็นขนหางนะครับ กรีดมาเลย โค้งครับ มองเห็นไหมฮะ เดี๋ยวซูมให้นิดนึงนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เจียนขอบให้บางครับ ต้องรีบทำตอนที่สบู่ยังนิ่มๆอยู่นะครับ เราก็กรีดตรงกลางครับหนึ่งเส้น เป็นเส้นเล็กๆ อันนี้ถ้าวางไว้กับพื้นจะค่อนข้างยากนะครับ ดูค่อนข้างยาก กรีดไหมครับ กรีดปลายลายนิดนึง อันนี้ไม่ต้องลึกนะ ลึกเดี๋ยวทะลุนะครับ เซาะตรงกลางออกครับ จากนั้นก็เซาะสบู่ด้านข้างครับ เพื่อให้เส้นกลางเนี่ยมันดูนูนขึ้นมา ขณะเซาะก็บิดพลิกมีดเล็กน้อยนะครับ หรือจะลากตรงๆก็ได้ เดี๋ยวเราใส่ลายได้ทีหลัง ครับ จากนั้นเรามาตัดจากขอบครับ สบู่นิ่มมันทำง่ายหน่อย ถ้าสบู่แข็งเนี่ย สบู่แห้งแข็งมันจะแตกนะครับ ดัดแล้วก็จะหักหมด ปัญหาของการแกะสบู่เนี่ยคือการหาสบู่นิ่มๆมาแกะสลักนี่แหละครับ และยิ่งแกะสบู่เพื่อระบายใช้ระบายสีด้วยยิ่งต้องหาสบู่สีขาว เพราะสบู่สีอื่นระบายแล้วไม่ค่อยสวยนะครับ ขาวก็ต้องบางยี่ห้อขาวก็มีนะ แต่ว่าเนื้อมัน ระบายแล้วไม่ค่อยสวยยี่ห้อนี้ดีสุดแล้วนะครับ ยี่ห้อนี้ดีตรงที่ว่าการดูดซึมสีมันจะดีกว่าสีขาวยี่ห้ออื่น จากนั้นเราก็มากรีดเส้นข้างครับ บิดนิดนึงนะฮะ ฉะนั้นการซ้อข้างๆเมื่อกี้ไม่ต้องพลิกมีดก็ได้ครับ กรีดเรียบๆไปเลยก็ได้ เดี๋ยวเรามาใส่ลายตรงนี้อีกทีหนึ่ง ถามว่าสบู่นิ่มมีข้อเสียอีกไหม มันก็มีนะ มีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียควบคู่กันไปนะครับ ข้อเสียคือมันเสียรูปทรงได้ง่าย จับก็ต้องจับแต่เพียงเบามือนะครับ แล้วเวลาแกะสลักก็จะมองไม่ค่อยเห็นลาย ไม่เหมือนสบู่สียี่ห้ออื่นๆนะครับ มันจะง่ายหน่อย เนี่ยปลายขาดไปแล้ว จากนั้นก็มาจักริมนะครับ สับขอบริมข้างๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าสบู่แห้งแข็งนะครับ พอจับตรงนี้ปุ๊บ มันก็หักเลยนะฮะ ใหญ่กลางมากก็ให้มันลึกนิดนึง แต่มันก็ไม่ดีตรงที่ว่าถ้าเราเก็บไว้นานๆ พอกระทบกระแทกนิดนึงก็หักมาแล้ว แล้วก็ดัดนิดนึงครับ ดัดปลายให้มันกระดกขึ้นให้มันโค้งขึ้นแบบนี้ นะครับ ถ้าสบู่แห้งแข็งเนี่ยมันจะดัดไม่ได้ มันจะแบนไปเลยนะครับ เวลาไปจัดอย่างเงี้ย มันก็กระดกขึ้นมาใช่ไหมครับ มันก็มีมิติมากขึ้น อันนี้เราเก็บใส่กล่องนะครับ ต่อไปครับ ปลายที่กว้างเราใช้เป็นปลายขนนะครับ ด้านแคบแล้วก็ใช้เป็นโคนแล้วกัน เขียนขอบให้บางครับ ตรงกลางหนาไม่เป็นไรดีนะครับ มีความแข็งแรง แต่ขอบตรงนี้ต้องบางนะครับ กรีดทำเส้นตรงกลาง บิดพลิกมีดที่ปลายลายครับ ยกขึ้นนิดนึงเพื่อให้สบู่มันกระดกขึ้น เวลาระบายสีนะครับ สีก็จะตกไปในร่องข้างล่าง ทำให้สีมันเข้มตรงจุดที่สีมันตกไปในร่องอ่ะ สีมันจะเข้มขึ้นมา เห็นเราปาดเรียบๆก็ได้ครับ เรียบๆ เมื่อกี้ดูแบบบิดมีดใช่ไหมครับ ปาดเรียบๆก็ได้ แต่ถ้าบิดมีดเนี่ยมันจะดู ถ้าเกิดเรากรีดเส้นไม่เต็มพื้นที่อ่ะ มันจะดูเป็นเส้นๆ เป็นคลื่นๆ เวลาระบายสีมันก็จะมีมิติของสี ชัดเจนขึ้นนะครับ เนี่ยความแตกต่างเห็นไหมครับ นี่เรากรีดอีกทีครับ กรีดแล้วพลิกออกข้างนอกนะครับ กรีดแล้วบิดออกข้างนอกเพื่อให้ลายมันเพเยอขึ้นหรือกระดกขึ้นนะครับ อันนี้กรณีที่เราไม่จับขอบนะ นะครับ แต่ถ้าเราจับขอบมันก็จะสวยไปอีกแบบนึง ถ้าเราไม่วางบนเขียง เราก็จับไปเลยก็ได้นะครับ ต้องใช้นิ้วประคองไว้นะฮะแต่ถ้าวางบนนี้เราสามารถจะกดลงไปได้แต่ต้องระวังลายมันจะแบนนะครับ กรณีที่เรา เซาะร่องไปก่อนแล้วอย่างเงี้ย สับริมครับ ดัดนิดนึงครับแต่ตรงปลายๆให้มันกระดกขึ้นนะครับ พวกนี้เราเสร็จแล้วเราเก็บใส่กล่องไว้ก่อนนะครับรอ ระหว่างรอเนี่ยเดี๋ยวมันจะแห้ง เดี๋ยวให้ดูข้อแตกต่างนะครับระหว่างที่สบู่แห้งกับสบู่เดิมเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับกับอันใหม่เนี่ย มันวางปุ๊บมันจะแบนเห็นไหมฮะแต่ตัวนี้คือวางปั๊บมันกระดกออกมานะครับมันเผยมาด้านข้างเนี่ยมันจะมีมิติมากกว่าพอเราวางปุ๊บมันกระดกแต่ตัวนี้เราไว้เสริมข้างในได้ครับ เสริมข้างใน นะครับเพราะว่ามีตัวหนุนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ฐานล่างมันหนุนอยู่แล้วแล้วก็ตัวนี้เก็บสอดเข้าไปสลับนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะได้จำนวนตามที่ต้องการ โซ่ด้านข้างออกนะครับ แล้วก็จากริม เหมือนที่เราแกะสลักใบไม้นะคล้ายๆกันนะครับ กรีดด้านข้างนะครับ แล้วก็จากขอบอีกทีนึง ให้เหมือนเส้นขนมันฟูๆขึ้นมานะครับ ไม่ต้องลึกนักนะครับไม่ต้องถี่มากด้วย เดี๋ยวไล้แห้ง สบู่แห้งมันจะ กรอบมันจะหักง่ายนะครับ เส้นตรงนี้เราอาจจะ ใช้เครื่องมือขูดก็ได้นะครับ ใช้เครื่องมือขูด ที่เป็นสิ่วอะไรพวกนี้ก็ได้หมดอ่ะเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์ทุ่นแรงเยอะ อย่างอุปกรณ์ของเวียดนามของจีนเนี่ยเห็นมีขายทางอินเทอร์เน็ตเยอะแยะนะครับ ครูก็ซื้อมาแล้วครูยังไม่ค่อยได้ใช้อ่ะมันไม่ถนัดมือเพราะว่าถนัดการใช้มีดอันเดียวมากกว่า เพราะตัวนั้นเดี๋ยวเปลี่ยนนู่นเดี๋ยวเปลี่ยนนี่นะครับ แต่ว่ามันก็รวดเร็วดีอ่ะ นะครับรวดเร็วดี ประหยัดเวลา อย่าง ช่างคนไทยสมัยก่อน รุ่นครูรุ่นก่อนครูเนี่ยก็จะค่อนข้างถนัดใช้มีดอันเดียวมากกว่า แต่ถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่ๆก็ใช้อุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับมันก็สวยอะนะครับมันก็สวยมันทันตามสถานการณ์แหละ แต่เห็นบางที่ก็ยังไม่เปิดใจรับนะครับว่าเอ้ยมันใช้ไม่ได้ จริงๆมันใช้ได้หมดนะครับ เรามาผสมผสานเข้าไป จะมาห่วงว่าไอ้นี่ของไทยนะต้องใช้อันเดียวนะมันไม่จำเป็นนะครับเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆบ้าง งานศิลปะมันไม่มีอะไรแน่นอนแน่นอนโอเคว่า เราจะต้องรักษาระบบเดิมอยู่นะครับถ้ามันดีนะแต่ถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนได้ปรับตามสภาพอะครับ อย่างครูเองครูไม่ซีเรียสนะ ถ้าเวลาไปตัดสินแล้ว ตัดสินการแกะสลักแข่งขันแกะสลักนะฮะแล้วมีนักเรียนหรือว่าผู้เข้าแข่งขันก็ใช้เครื่องมือเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียส ยกเว้นกฎกติกาที่เขาระบุว่าห้ามใช้อะไรเงี้ยเราก็ต้องปฏิบัติตาม ว่าคือเขาระบุว่าห้ามใช้แต่เราไปใช้นะครับมันก็ผิดกฎก็ถูกตัดคะแนนอะไรประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าบางงานเขาก็ไม่นี่นะ เขาก็ไม่ซีเรียสตรงนั้นว่าเฮ้ยต้องเป๊ะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าตัวใหญ่เราก็ทำขนเส้นใหญ่นะครับแต่รู้สึกของครูตัวจะไม่ใหญ่ ที่ทำคราวนี้ตัวไม่ใหญ่ แต่ว่าอันนี้ไว้ปลายหางแล้วกัน ตัดสบู่ออกมาแท่งใหญ่ไปหน่อย ถ้าสบู่ก้อนน่ะมันหนาแค่ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ มันก็บังคับมีอยู่แล้วว่า ได้กว้างไม่มากเส้นไม่ใหญ่มาก ตัดไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปจนกว่าจะได้จำนวนตามที่เราต้องการ ครับเราก็ทำแบบนี้จนกว่าจะได้จำนวนตามที่ต้องการนะครับ นี่นะครับแกะไปจนกว่าจะได้จำนวนตามที่ต้องการแล้วก็เก็บใส่กล่อง นะครับเรารอการใช้งานก่อนนำมาระบายสีเราก็ผึ่งลมให้มันแห้งสนิทนะครับสักประมาณ5นาที10นาทีจากนั้นก็ระบายสีนะครับ ทีนี้การระบายก่อนระบายสีก็เราใช้วิธีใช้พู่กันนุ่มๆนะครับปัด นะครับพู่กันนุ่มๆเนี่ยพอเราผึ่งลมมันแห้งแล้วใช่ไหมครับเราใช้พู่กันนุ่มๆ เบอร์สักประมาณเบอร์7อันนี้เบอร์8นะครับเบอร์9เบอร์10หรือ12อะไรเงี้ยปัดเบาๆอย่างเงี้ยครับให้ละอองสบู่เนี่ยออกให้หมดนะครับแต่ตอนนี้มันสบู่มันยังไม่ได้ผึ่งอ่ะมันจะไม่ออกนะครับทำไมต้องปัดออกเพราะว่าเศษละอองสบู่ตรงเนี้ยที่มันติดตามซอกอ่ะเวลาเราระบายสีเนี่ยมันจะพองมันจะอืดตัวนะครับพองตัวขึ้นมาแล้วก็มันติดตามซอกลายก็จะไม่ชัด นะครับฉะนั้นก็ใช้วิธีปัดออกก่อน ก่อนระบายสีทุกครั้งจำไว้ว่าระบายสีสบู่นะครับโดยเฉพาะลายที่มันละเอียดละเอียดเงี้ยเราต้องผึ่งให้สบู่มันหมาดๆหรือว่าแห้งก่อนกรณีที่สบู่มันแห้งมันนิ่มมากนะครับแต่ถ้าเป็นของเก่ารุ่นสบู่แห้งอยู่แล้วเนี่ยเราก็สามารถจะปัดได้เลยพวกนี้นะครับไม่ต้องมาผึ่งแล้ว นะฮะปัดได้เลย นะครับ ลองทำดูนะครับลองทำดูมีปัญหาสงสัยก็เดี๋ยวถามครูได้นะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ